Sinners ซินเนอร์ส ยามวิกาลเป็นเวลาของแก๊งคนบาป เตรียมตัวให้พร้อมถ้าคุณอยากเต้นรำไปกับปีศาจ พบกับตัวอย่างล่าสุด Sinners ซินเนอร์ส ผลงานล่าสุดจากผู้กำกับสายตาเฉียบแหลม ไรอันคูกลอ ที่เคยกำกับมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Black Panther และ Creed นำแสดงไมเคิลบีจอร์แดนที่ก้าวเข้ามารับบทแนวใหม่ในฐานะของคนบาปที่ทิ้งปัญหาชีวิตที่ไม่อยากจดจำเอาไว้เบื้องหลังสองพี่น้องคู่แฝด จอร์แดน กลับมาบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่กลับพบว่ามีปีศาจชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังรอต้อนรับพวกเขากลับมา เขียนบทและกำกับโดยไรอันคูกลอผู้กำกับภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ Sinners นำแสดงโดยจอร์แดนจากแฟรนไชส์ Black Panther และ Creed ในบทบาทคู่ร่วมด้วยผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ เฮลี่สเตนเฟล บัมเบิลบี ทรูกริด แจ็ค โอคอนเนล เฟอร์รารี่ วุนมีโมซากู Passengers เจมี่ลอสัน The Woman King โอมาเบนสัน มิลเลอร์ True Lies และเดลรอยลินโด ดาฮาบลาด ควบคุมการผลิตโดยซินซี่คูกลอ เซฟโอฮาเนียน ไรอันคูกลอ ผู้อำนวยการสร้างฝ่ายบริหารได้แก่ลุดวิกเยอรันซอน วิลกรีนฟิลด์และรีเบคก้าชู ทีมเบื้องหลังมากฝีมือคูกลอได้แก่ผู้ร่วมงานกับแฟรนไชส์ Black Panther ได้แก่ผู้กำกับภาพออทัมดูเรา ผู้ออกแบบงาน สร้างที่ได้รับรางวัลออสการ์ฮันนาบีเกลอร์ ผู้ตัดต่อไมเคิลพี ชอเวอร์ นักตัดต่อภาพยนตร์ นักประพันธ์เพลงที่ได้รับรางวัลออสการ์ลุดวิกเยอรันซอนและนักออกแบบเครื่องแต่งกายที่ได้รับรางวัลออสการ์รูธอี คาร์เตอร์ Sinners ซินเนอร์ วันที่ สิบเจ็ด เมษายนในโรงภาพยนตร์ Sinners เป็นภาพยนตร์สยองขวัญย้อนยุคสัญชาติอเมริกันที่จะเข้าฉายเร็วๆนี้เขียนบทกำกับและอำนวยการสร้างโดยไรอันคูกลอ ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยมาเคิลบี จอร์แดน ในบทบาทคู่ เฮลี่สเตนเฟล ไมค์คาตัน แจ็คโอคอนเนล วุนมีโมซากุ เจมี่ลอสัน โอมาเบนสัน มิลเลอร์ หลี่จุนหลี่ และเดลรอยลินโด คูกลอเริ่มพัฒนาภาพยนตร์แนวนี้ผ่านบริษัทผลิตภาพยนตร์ของเขา Proximity Media ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อจอร์แดนได้รับเลือกให้ร่วมแสดง Warner Brothers Pictures ได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายในเดือนถัดมาหลังจากการแข่งขันประมูล และการคัดเลือกนักแสดง สำหรับบทบาทเพิ่มเติมเกิดขึ้นในเดือนเมษายน ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำในเดือนนั้น การถ่ายทำเสร็จสิ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ Sinners มีกำหนดเข้าฉายในสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า พี่น้องฝาแฝด ไมเคิลบี จอร์แดน พยายามทิ้งชีวิตที่มีปัญหาไว้ข้างหลังและกลับมายังบ้านเกิดเพื่อ เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่กลับพบว่ามีปีศาจที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังรอต้อนรับพวกเขากลับมา